เท้าซ้ายหรือขวาก็ได้ แต่ว่าพยายามถ่ายน้ำหนักตัวมาข้างหน้านะคะ ชึบยกไม้รอไว้ ยกให้ทัน สวัสดีค่ะ วันนี้นันจะมาสอนวิธีการน็อก Forehand คนเดียวนะคะ เมื่อเราอยู่คนเดียวเราสามารถตีคนเดียวได้ค่ะ เราจะมาดูวิธีว่าเราต้องยืนตรงไหนของคอร์ตหรือน็อกความแรงประมาณไหนหรือกะเล็งยังไงก้าวยังไงนะคะ วันนี้มาดูกันเลยค่ะ วิธีตีก็คือเราจะยืนครึ่งหนึ่งระหว่างเส้นแดงนะคะ กับกำแพงหน้าก็คือประมาณครึ่งหนึ่งตรงนี้นะคะ อันนี้คือ basic เบื้องต้นมากๆเลยค่ะ แล้วยืนในครึ่ง Forehand ไว้ อันนี้เป็นครึ่งของคอร์ตใช่ไหมคะ ให้เราอยู่ฝั่ง Forehand นิดนึงค่ะ โอเค หันหน้าเข้ากำแพงข้างเลยแบบนี้นะคะ ลองก้าวเท้าซ้ายมาข้างหน้าเล็กน้อย balance ตัวดีๆนะคะ ลูกให้อยู่ข้างหน้าตัวเล็กน้อยค่ะ วิธีตีก็คือเราจะตีข้างล่างลูกเหมือนเราเอาไม้ผลักลูกขึ้นไปกำแพงหน้านะคะ อย่าไปคิดว่าตีมันหรือสไลด์หรือ spin อะไรไม่ต้องคิดอะไรเลย คิดอย่างเดียวคือเอาเอ็นตรงนี้นะคะ เอ็นของหน้าไม้ผลักหรือ push ลูกไปกำแพงหน้าค่ะ แบบนี้ค่ะ คราวนี้ความสูงค่ะ ความสูงก็คือเราจะเล็งประมาณเส้นแดง อย่างน้อยเราควรจะมีจุดเล็งตรงใดตรงหนึ่ง เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เล็งเลยแล้วเราตีลูกอย่างเดียวอะค่ะ บางทีเราจะ control ไม่ได้ แต่ถ้าเรามีจุดเล็งแล้วเราต้องการส่งหน้าไม้ไป ลูกมันจะไปตามที่เราส่งหน้าไม้ เพราะฉะนั้นนันจะกะประมาณเส้นแดงกลางค่ะ โอเค ประมาณนี้ สังเกตว่าพยายามหันข้าง แต่ว่าลูกจะต้องตกข้างหน้าเพื่อที่มันจะเด้งมาหาตัวเรานะคะ คราวนี้พอเราส่งไปได้ระยะหนึ่งเราจะเข้าใจจังหวะมากขึ้นแล้วก็จะนิ่งขึ้นค่ะ พอเราเริ่มนิ่งขึ้น ก็พยายามส่งลูกไปที่เดิมๆ ส่งไปจุดเดิม ส่งหน้าไม้ไป หันข้างไว้ปึ๊บ ยก ลูกอยู่หน้า ลูกอยู่หน้า ขยับ ฮึบ อยากให้ใช้มือซ้ายเล็กน้อย control นะคะ เพื่อเราจะได้ balance ตัวเราเองค่ะ มือซ้ายอยู่ข้างๆประมาณนี้ อย่าปล่อยแบบนี้นะคะ มือซ้าย ให้เลี้ยงไว้ด้วยเกร็งตัวไว้ชึบ ประมาณนี้ ถ้าอยู่คนเดียวก็อยากให้ทำประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ลูกนะคะ ตกนับหนึ่งใหม่ค่ะ อันนี้ความรู้สึกอาจจะเยอะนะคะ แต่ว่าแรกๆอะค่ะ อาจจะทำสิบทีให้ได้ก่อน สิบปุ๊บ ได้ก็ค่อยๆเพิ่มเป็น ยี่สิบ ยี่สิบ ได้อ่ะเพิ่มเป็น ห้าสิบ เลย เพราะฉะนั้นเราพยายามจับจุดจับจังหวะค่ะ แล้วค่อยๆเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆ อย่าไปคิดถึงจำนวนว่าจำนวนมากหรือน้อย แค่คิดว่ามันเป็น ห้า ลูกแรกก็ได้ ตีไปเรื่อยๆเรื่อยๆ คราวนี้ถ้าเกิดเราทำได้ ถ้าสามารถทำได้ถึง สองร้อย ลูกอะค่ะ ก็คือเราจะเริ่ม control ลูกลูกได้แล้วก็จับจังหวะได้นั่นเอง โอเค วันนี้เท่านี้ก่อนขอบคุณค่ะ